สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับขวัญชัยอีกแล้วนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบเจ้าตัวคันนี้เนาะก็ขออีกสักคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ในเรื่องของลูกค้านะครับในฝั่งของโคราชแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ในเรื่องของการสั่งรถรถล่องสเปคนี้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับรถล่องสเปคนี้เนี่ยส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นกันเนี่ยเขาก็จะต่อกันอยู่ฝั่งบ้านโป่ง ฝั่งเพชรบุรีใช่ไหมครับ ฝั่งราชบุรีนะครับที่เราจะเห็นกันบ่อยๆเนาะไม่ว่าจะเป็นช่างยุทธเองนะครับ ช่างยุทธช่างดอนช่างโจ้ หรือแม้แต่อู่ธนาสินนะครับที่ต่อรถทรงประมาณนี้แหละนะครับ บางครั้งนะครับลูกค้า อาจจะยังไม่เข้าใจว่าเออถ้าเราต้องการรถสเปคนี้นะครับ เราต้องเราต้องไปสั่งไกลถึงฝั่งราชบุรีเลยเหรอนะครับ อันนี้ขวัญชัยขออธิบายเนาะว่าจริง ๆ แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปฝั่ง จริง ๆ แล้วนะครับขวัญชัยขออธิบายว่าการสั่งรถเนี่ยครับเราไม่จำเป็นต้องไปถึงฝั่งราชบุรีหรอกนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วอันนี้ขวัญชัยไม่รู้นะว่าที่อื่นเป็นอย่างไรนะครับ แต่สำหรับที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายนะครับ ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเลือกอู่ตามความต้องการของทางลูกค้าได้เลยนะครับ อยากได้สเปคแบบนี้อยากได้ทรงนี้ใช่ไหมครับ คุยกับขวัญชัยรับรองครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ขอแค่ว่าบอกมานะครับว่าอยากได้อู่ไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อู่นี้นะครับ อู่ธนาสินนะครับ อู่ช่างยุทธอู่ช่างดอนนะครับ ถ้าต้องการทรงนี้ถ้าต้องการสเปคนี้นะครับ สามารถที่จะสั่งได้เลยนะครับ เพราะว่าขวัญชัยเนี่ยสามารถที่จะสั่งรถนะครับ สั่งหัวรถสั่งเป็นหัวแชสซีนะครับ แล้วก็ส่งไปต่อกระบะตามอู่ตามความต้องการของทางลูกค้าได้เลยนะครับ ลูกค้าเนี่ย ฝั่งโคราชเนาะจริงๆรถรถโคราชหรือว่ารถจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยสเปคลักษณะนี้เนี่ยเห็นเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะไปสั่งกันอยู่ฝั่งราชบุรีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องไปไกลถึงฝั่งราชบุรีนะ สั่งที่โคราชก็ก็จัดให้ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราไปเจอเซลล์ท่านไหนมากกว่านะครับ บางครั้งเซลล์อาจจะเอ่อ ส่งต่อตามอู่ในเขตพื้นที่ของตัวเองอะไรอย่างนี้นะครับ แต่สำหรับขวัญชัยแล้วเนี่ยขวัญชัยจะดูความต้องการของทางลูกค้าเป็นหลักนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะรถทรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้าลูกค้ามารถทรงนี้เนี่ยแน่นอนแหละครับว่าหนึ่งเลยในเรื่องของสังคมนะครับ สังคมแบบนี้คืออะไรยกตัวอย่างเช่น อย่างเราขับรถไปจอดในปั๊มใช่ไหมครับ แน่นอนแหละครับว่ามันมีการพูดคุยกันอยู่แล้วนะครับในในกลุ่มของคนที่เล่นรถบรรทุกด้วยกันนะครับว่าอ๋อรถคันนี้ต่อมาจากไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้ขวัญชัยจัดให้แบบเออไม่ต้องอายใครแน่นอนนะครับ จัดเต็มแน่นอนขอแค่บอกมานะครับ ลูกค้าคันนี้ก็เป็นพื้นที่โคราชไม่ใช่โคราชสิพูดผิดนะครับ เป็นพื้นที่อีสานเหมือนกันนะครับ เป็นลูกค้าจากฝั่งกาฬสินธุ์นะครับ ก็มั่นใจนะครับ ดูขวัญชัยผ่านทางช่องทาง YouTube นะครับ ขวัญชัยรถบรรทุกอีซูซุแล้วก็สั่งรถสเปคนี้เข้ามานะครับ ตอนแรกลูกค้าไม่กล้าบอกด้วยซ้ำนะครับว่า ขอเป็นอู่นี้ได้ไหมนะครับ แต่ว่า เราก็รู้แล้วเนาะว่าแค่ส่งรูปมาเนี่ยเรารู้แล้วว่าความต้องการของลูกค้าเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับขวัญชัยก็จัดให้แบบเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ ดูความสวยงามนะเสียอย่างเดียวแหละครับ วันนี้เนี่ยไม่มีแดดเท่านั้นเองนะครับ ถ้าถ้ามีแดดเนี่ยบอกเลยว่าโอ้แสงออกกว่านี้เยอะนะครับ หรือว่าสีนี้เนี่ยมันมันเป็นสีพิเศษนะถ้าในกรณีที่กลางคืนเนี่ยสีเขาจะสว่างมากนะครับ คือถ้าเข้าไปจอดตามปั๊มเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าอ๋อรถรถรถทรงนี้นะครับเขา เขามีสังคมของเขานะครับเขามีสังคมของเขาคืออืม ไม่รู้นะแต่ขวัญชัยเป็นคนที่ชอบแต่งรถอยู่แล้วนะครับ พอเป็นคนที่ชอบแต่งรถใช่ไหมครับถ้าได้พูดคุยกับลูกค้าที่เป็นคอเดียวกันอย่างเงี้ยอ่ามันก็ไปต่อกันได้นะครับเพราะว่ารายละเอียดในการแต่งเนี่ยต้องบอกว่ารถสเปคแบบนี้นะครับ มันมันมีรายละเอียดที่เราต้องคุยกันเนี่ยมากกว่าสเปคขาวๆปกติทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งใช่ไหมครับอ่าอยากได้แต่งประมาณนี้ต้องใส่อะไรบ้างนะครับอยากได้แต่งประมาณนี้เนี่ย ต้องตัดตรงไหนออกเพิ่มตรงไหนเข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้มันรับกันนะครับเพื่อที่จะให้มันสวยงามนะครับเนาะอันนี้ก็ลองปรึกษาลองพูดคุยกันดูได้นะครับว่าอ๋ออยากได้สเปคแบบนี้อยากได้อู่นี้นะครับมีเงินดาวน์ประมาณเท่านี้สามารถที่จะออกรถกับเราได้หรือเปล่านะครับสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้เลยนะครับกับขวัญชัยนะครับตามเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สอง หนึ่งนะครับหรือว่าถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามช่องของขวัญชัยนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขวัญชัยรถบรรทุก อีซูซุนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับทั้งช่องของ YouTube เองแล้วก็เพจ Facebook นะครับสามารถที่จะติดตามผลงานของขวัญชัยได้นะครับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับได้เวลาเลิกงานแล้วเนาะก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ